กับแฟนคนอีสาน
วันหยุด มาเรียนสอนทำดอกไม้ แต่ทำไม่เป็น คุณยายสอนไว
นมมันจะเกินไปแล้ว
ไอ้นมก็ไม่ไปไหนเลย
ไม่ต้องจะเอาหนีบ มันใช่ ขอหัวนะจีเด้
นม นมไปหาแม่ปะนมปะ
เอาอีกแล้ว
ไปหายายปะนม ให้นมถึงขั้น นมสำลัก
ยายเล่น ยายเล่นมันแรง
ยานี่
โอ้ลูก
นมสำลักเลย
โอ้ นะอ่อน
อ่อน
อยู่อย่างนี้โอ้ยายนอนหลับๆอ่ะคุณยายแย้มประตูไว้อะเข้าไปกัดหูยายเลยไปปลุก วันนึงก็ไปกัดขาปลุกให้ลุกขึ้น
คุณยาย <laughs> ขี้เหร่มาก
ไปแล้วแหละหัด
ใกล้ละใกล้ละคุณยายบอกใกล้ละโอ้ใกล้แบบนี้ จะได้เรื่องไหมเนาะชานะ อ้าวนี่กรรไกรที่ FC ซื้อให้เมื่อวานนี่
ใช่
โอ้ได้ใช้แล้ว ไอ้ สักทีไหม โอ้ผู้ช่วยหลายออเดอร์เยอะผู้ช่วยหลาย ดู เข้าบ้านอีกแล้วหนูบอกให้ปิดบ้าน
น้องอย่าไปเยี่ยวใส่ที่นอนมันนอนแล้วมันก็เยี่ยวใส่เลยแหละ
โอ้ยมีความวุ่นวาย
ออกไปเลย
ไม่ต้องเลยมึงอะตัวดีอ้าวปีนกูเข้าไป อยู่นี่ ไปหาแม่เอ็มไป ไปหาคุณยายเอ็มไป
ไปโน่นเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเราตามกัดแต่มันนั่นแหละ
ไปละไปละ
เวลาเขาไล่
เอ๊